ความเดิมจากตอนที่ผ่านมา ทันใดนั้นเสี่ยวิบูลย์กับนรากรก็รีบเดินพรวดพราดเข้ามา อ้าวพี่โจ ไปยังไงมายังไงครับพี่ เสี่ยวิบูลย์พูดพร้อมยกมือไหว้ด้วยความเกรงกลัว แต่โจนาธานกลับยกมือปรามให้หยุดพูด ก่อนที่เขาจะหันไปทำเสียงดุเค้นเอาความจริงจากบุตรสาว ลูกบอกพ่อมาเดี๋ยวนี้ว่ามันเรื่องอะไรกันแน่ มัลลิกาปล่อยมือจากแขนบิดา ก่อนจะเดินไปเกี่ยวแขนนิชากร ทำเอานิชากรหน้าเหลอเพราะทำตัวไม่ถูก คือพ่อจ๋า เอี้ยมขอโทษ เอี้ยมแอบมาอยู่กับนี้ เอี้ยมผิดเอง เอี้ยมกลัวพ่อจะไม่อนุญาตให้เราคบกัน มัลลิกาแสดงบทบาทหญิงสาวเจ้าน้ำตา พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ มืออีกข้างก็คอยปาดน้ำตาที่รินไหล ก่อนจะจูงมือนิชากรเข้ามาหาโจนาธาน นี่พ่อเอี้ยมเอง สวัสดีค่ะคุณพ่อ นิชากรว่าอย่างนอบน้อม ท่ามกลางสถานการณ์ที่ดูตรึงเครียดและกำลังพลิกผัน ทุกอย่างกลับตาลปัตร เมื่อมัลลิกาแค่อยากปกป้องคนที่ขึ้นชื่อว่าจับเธอมา ด้วยสาเหตุแค่เข้าใจผิด เพราะความวู่วามขาดการไตร่ตรองในการกระทำ และด้วยใต้จิตสำนึกของตัวมัลลิกาเองที่ว่า สาเหตุนี้ส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากพี่สาวของเธอ มัลลิกาไม่ได้มีเจตนาจะโกหกผู้เป็นบิดาแต่อย่างใด เพราะสมองมันสั่งการให้เธอต้องทำแบบนี้ เธอจึงต้องปล่อยตามเลย รอให้มันผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อน เรื่องอื่นค่อยคิดกันทีหลัง ส่วนนิชากรเองกลับคิดต่าง มัลลิกาคงคิดไม่ซื่อกับเธอแน่ มันคงถึงเวลาเอาคืนแล้วสินะ แต่เธอคงทำอะไรไม่ได้ ในเมื่อบิดาของเธอทำเกรงกลัวจนออกนอกหน้าเสียขนาดนั้น เมื่อเสี่ยวิบูลย์พยายามสบสายตาบุตรสาวแทนคำพูด เหมือนปรามอะไรบางอย่าง ซึ่งนิชากรเองก็พยักหน้าตอบรับ และได้แต่เงียบทำสีหน้าให้เป็นปกติเข้าไว้ และในขณะเดียวกัน เมื่อโจนาธานเห็นน้ำตาของบุตรสาว เขาก็ไม่สามารถต่อรองอะไรได้ เพราะความรักและความห่วง มัลลิกาเธอเป็นคนร่าเริงขี้อ้อน โจนาธานจึงหลงลูกสาวคนนี้ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ถึงแม้ในใจจะไม่ค่อยชอบนัก ที่นิชากรเป็นบุตรสาวของเสี่ยวิบูลย์ขี้งก แต่ก็ยังพอมีผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจร่วมกันอยู่บ้าง เขาจึงมองข้ามเรื่องนี้ไป ส่วนเรื่องรักกับเพศเดียวกันนั้น เขากลับไม่สนใจด้วยซ้ำ โจนาธานมองแค่ว่าอะไรทำให้ลูกสาวเธอมีความสุข เขาก็ยินดี โจนาธานปรับน้ำเสียงให้ดูผ่อนคลาย หลังจากที่ใช้เสียงและสีหน้าอันทรงอำนาจในคราแรก เลยทำให้ทุกคนดูผ่อนคลายขึ้น มีแฟนทำไมไม่พาเข้าบ้านเราล่ะลูก โหพ่อจ๋า ถ้าเขารู้ว่าเอี้ยมเป็นลูกพ่อ เขาคงจะกล้าจีบหรอกนะ ทำไม พ่อน่ากลัวขนาดนั้นเชียว โจนาธานพูดปนขำ ว่าไงล่ะหนูนี้ กลัวฉันไหม โจนาธานแกล้งทำหน้าเคร่งขรึมใส่ว่าที่ลูกเขย ไม่กลัวค่ะ นิชากรพูดกลับทันทีด้วยสีหน้าเอาจริงเอาจัง มัลลิกาที่เกาะแขนเธออยู่ แอบหยิกด้วยความไม่พอใจ ที่นิชากรดูแข็งกระด้างกับบิดาของเธอ จะหยิกทำไม นิชากรหันมาว่าเบาๆแบบไม่ไว้หน้า มัลลิกายิ้มเขินๆให้บิดา ก่อนจะทำตาขุ่นเคืองใส่นิชากร พ่อจ๋า เอี้ยมขออยู่ต่ออีกหน่อยนะคะ เอี้ยมยังไม่ได้ไปเที่ยวเลย ป่านนี้ดอกไฮเดรนเยียคงบานรอกันเต็มแล้วล่ะ พ่อจะอนุญาตก็ต่อเมื่อลูกยอมให้คนของพ่อติดตามไปด้วย โถพ่อ รู้ถึงไหนอายถึงนั่น เอี้ยมไม่ใช่เด็กแล้วนะ จะไปไม่ไปก็แล้วแต่ลูก ก็ได้ค่ะ มัลลิการับคำเสียงแผ่ว เพราะคงไม่สามารถขัดใจบิดาได้ งั้น เอี้ยมขอเลือกคนเองนะคะ ทำไมต้องเลือก พ่อจะให้นายเสือคอยดูแลและติดตามลูก โธ่พ่ออะน้าเสือหน้าดุจะตาย ใครเขาจะกล้าเข้ามาคุยกับหนูล่ะทีนี้ จะไปไม่ไป ผู้เป็นบิดาหันมาพูดโดยไม่เห็นใจในคำพูด ไปค่ะ เมื่อเสี่ยวิบูลย์เห็นว่ามีจังหวะและทุกอย่างดูเข้าทาง เขาจึงรีบเอ่ย พี่โจครับ ไหนๆก็เป็นดองกันแล้ว ให้เกียรติไปทานข้าวกับผมสักมื้อได้ไหมครับ พอดีผมมีเรื่องจะปรึกษา ทางนี้เราก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเด็กๆเขาคุยกัน ลูกนี้ของผมแกเป็นเด็กดีเชื่อใจได้ นายจะคุยเรื่องไม้ที่มีปัญหาเรื่องขนส่งใช่ไหม เออครับพี่ เรื่องนั้นเราคงต้องคุยกันยาว แต่เรื่องลูกของนาย ถ้าทำลูกสาวฉันเสียน้ำตาแม้แต่หยดเดียว นายคงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำพูดของโจนาธานมีผลต่อหลายคนที่ยืนฟังโดยเฉพาะมัลลิกา ดูท่าทางเรื่องนี้ มันจะไม่ผ่านไปง่ายๆเหมือนเธอคิดเสียแล้ว นิชากรมองดูหญิงสาวที่กำลังล้มตัวลงนอนบนที่นอนนุ่ม ด้วยสีหน้าไม่ทุกข์ร้อนใดๆ กลับทำตัวสดใสร่าเริง ผิดจากหญิงสาวที่นอนซมเพราะพิษไข้เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณจะมายืนจ้องฉันทำไม หรือว่ากลัวจนต่อมขี้เบ่งไม่ทำงาน นี่ยังถือว่าฉันใจดีกับคุณมากเลยนะ รู้ไหม ฉายาฉันน่ะ ไร้ความปราณี เธอจะฉายาอะไรก็แล้วแต่ ทำไมเธอต้องดึงฉันเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉันไม่ได้กลัวตายหรอกนะ ไม่จำเป็นต้องช่วย คุณนี่ อยู่อย่างเสือแต่ทำตัวเยี่ยงหมา มันชักจะมากไปแล้วนะ นิชากรเดินเข้าหาด้วยอารมณ์โกรธ แต่มัลลิกาก็ยังคงว่ากล่าวตามใจชอบ ทำไม ฉันพูดผิดตรงไหน คุณน่ะมันเห็นแก่ตัว คุณคิดเอาตัวรอดเพียงคนเดียว คิดเหรอ ว่าถ้าคุณตายแล้วว่าทุกอย่างมันจะจบ นั่นน่ะไม่ใช่พ่อฉัน ครอบครัวคุณ ธุรกิจคุณ คงอยู่เป็นสุขแน่ นิชากรกำมือแน่น ข่มเก็บอารมณ์ที่มันร้อนระอุอยู่ภายใน เพราะไม่สามารถจะทำอะไรในตอนนี้ได้ ไหนๆ เรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้ว เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ เรามาวางแผนไปเที่ยวกันดีกว่านะคะที่รัก นิชากรได้ยินเช่นนั้น เขาก็คิดอะไรบางอย่างออก ก่อนจะมองด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ เดินเข้าหาหวังประชิดตัว แต่กลับถูกเสียงอันทรงพลังเบรกไว้ หยุดนะ อย่าแม้แต่จะคิด เมื่อกี้เธอยังเรียกฉันที่รักอยู่เลยนะ อะไร ฉันพูดตอนไหน มั่วละ ว่าแล้ว ไม่มีสัจจะในหมู่โจร มันก็แค่เรื่องอุปโลก ต่อให้ฉันตาย อย่าหวังแม้แต่แก้มก้นคุณก็ไม่มีวันได้เห็น อือฮึ จำคำพูดของเธอไว้ให้ดี แล้วอย่าเผลอมาแก้ผ้าต่อหน้าฉันล่ะ หุบปากได้แล้ว รีบเก็บเสื้อผ้า อย่าลืมว่าคุณมีหน้าที่ไปเที่ยวเป็นเพื่อนฉัน แล้วเธอจะไปไหนล่ะ ก็ไปในที่ที่ตั้งใจตั้งแต่แรก แต่ถูกโจรกระจอกจับมาเสียก่อนนี่ไง นิชากรเหมือนถูกตอกย้ำความไม่เอาไหน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เธอก็เริ่มชินกับคำพูดถากถาง และไม่รู้สึกโมโหเหมือนในคราแรก มันเป็นช่วงนาทีทองของการเอาคืน เธอคงต้องปล่อยไปก่อน ท่ามกลางขุนเขาที่ดูสลับซับซ้อน โอบล้อมไปด้วยแมกไม้น้อยใหญ่ไกลสุดลูกตา มัลลิกาลงจากรถตู้ บิดตัวไปมาเพราะความเมื่อยล้าในการเดินทาง ส่วนนิชากร พอลงรถได้ เธอก็เดินไปหยุดยืนตรงจุดชมวิว ตื่นตากับธรรมชาติที่เสกสรรปั้นแต่ง ด้วยกาลเวลาที่บ่มความเจริญงอกงาม จากธรรมชาติ หาใช่ฝีมือมนุษย์ไม่ อากาศในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆ ช่างเหมือนเวลาในยามเช้าที่สดชื่น สายลมและหมอกบาง ลอยต่ำจนดูเหมือนจะคว้าลงมาได้ ลมผ่านกระทบผิว ทำให้ขนแขนเริ่มลุกชันเพราะความหนาว นิชากรใช้มือลูบแขนตัวเองเบาๆ มัลลิกา หันมามองพร้อมอมยิ้มเล็กน้อย ให้คนกรุงที่ยังยืนรับลมอยู่ที่เดิม ก่อนจะหันมาพยักหน้าเรียกเสือ ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของบิดาให้เดินตาม น้าเสือคะ นี่คีย์การ์ด น้าช่วยเอากระเป๋าไปเก็บให้เอี้ยมก่อน เดี๋ยวเอี้ยมตามขึ้นไป จะดีเหรอครับคุณหนู เดี๋ยวนายรู้เข้าว่าผมปล่อยคุณหนูไว้ลำพัง ผมจะโดนเล่นงานเอานะครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เอี้ยมขอไปหาอะไรทานก่อน งั้นเดี๋ยวผมเอาคีย์การ์ดไปคืนให้ที่ห้องอาหารนะครับ ได้ค่ะ มัลลิกา มองหาหญิงสาวร่างสูงตรงจุดเดิม แต่ก็ไม่เห็น เธอเดินสำรวจไปรอบๆรีสอร์ท แต่กลับได้ยินเสียงคุ้นหูเอ่ยมาทางด้านหลัง เธอมองหาฉันหรือ ใช่ ไปหาอะไรทานกัน เดี๋ยวมันจะค่ำ เราต้องอยู่ที่นี่อีกหลายวัน ค่อยมาดูนะ ตอนนี้ฉันหิวแล้ว แต่ฉันยังไม่หิว จะหิวหรือไม่หิวคุณก็ต้องไปนั่งเป็นเพื่อนฉัน ตอนแรกเธอก็ตั้งใจมาคนเดียวอยู่แล้วนี่ จะต้องให้ฉันไปนั่งเป็นเพื่อนทำไม โอเค ไม่ไปก็ไม่ไป ฉันไปคนเดียวก็ได้ ตามใจคุณละกัน มัลลิกาหันหลังกลับ เดินมุ่งหน้าไปห้องอาหารหรูของทางรีสอร์ท ด้วยสีหน้าที่เอือมระอาคนอวดดี ส่วนนิชากรเองก็มองตามหลังหญิงสาว ทั้งๆที่ปากปฏิเสธ แต่อีกใจก็อยากเดินตามเธอไป อ้าวนี้บังเอิญจังเลยนะ คุณมาเที่ยวเหรอ นิชากรรู้สึกตกใจเล็กน้อย เมื่อคนที่เดินเข้ามาทัก คือธนพลเพื่อนเก่าสมัยเรียนมหาลัย ที่ครั้งหนึ่งเคยคบหาดูใจด้วยระยะเวลาสั้นๆ แต่ต้องมาห่างกัน เพียงเพราะฝ่ายชายไปศึกษายังต่างประเทศ นี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ มากับใคร นี่มากับเพื่อนค่ะ นิชากรตอบด้วยสีหน้าเขินๆ แล้วแฟนนี่ล่ะมาด้วยหรือเปล่า ธนพลถามเพื่อหยั่งเชิง นี่ไม่มีแฟนค่ะ แล้วพลล่ะมากับใคร ชายหนุ่มยิ้มตอบอย่างมีความหวัง พลมากับน้องสาว งั้น นี่ไปเดินเล่นกับพลได้ไหม พลมีเรื่องมากมายที่จะเล่าให้นี่ฟัง คือนี่มีนัดค่ะ นี่ก็ใกล้ถึงเวลานัดแล้ว นี่ขอตัวก่อนนะ เพื่อนนี่รอทานข้าวอยู่ นิชากร รีบหาข้ออ้างเพื่อหลบจากการอยู่2 ต่อ 2 เพราะเธอดูสายตาของธนพลออกว่าเขาต้องการสานต่อความสัมพันธ์ งั้นเจอกันนะ ค่ะ นิชากรรีบเดินสาวเท้าก้าวขาด้วยความเร็ว เมื่อถึงห้องอาหาร เธอมองหามัลลิกาด้วยใบหน้านิ่งและสำรวม เมื่อเห็น เธอก็ดิ่งเข้าไปนั่งตรงเก้าอี้ตรงข้ามคนที่กำลังตั้งใจทานอาหาร โดยไม่สนใจคนที่มาใหม่ด้วยซ้ำ กินคนเดียวสั่งอาหารมาหลายอย่างจัง จะกินหมดไหมเนี่ย ฉันจะสั่งเยอะหรือน้อย ฉันก็มีปัญญาจ่าย ไม่หิวแล้วคุณจะมาทำไม ก็ฉันสงสารเธอ กินคนเดียวกลัวจะติดคอเธอตายเสียก่อน ก่อนที่ฉันจะได้เห็นแก้มก้นเธอไง เจอกันอีกแล้วนะ โลกมันกลมจัง ธนพลเดินมาพร้อมสาวหล่อผิวขาวรูปร่างสูงโปร่ง จนมาริกาถึงกับเผลอจ้องมองเพราะเธอมีใบหน้าที่สวย ขนตางอนยาว ขัดกับบุคลิกการแต่งกายที่ออกจะห้าว และทรงผมสั้นรองทรง แต่ก็ดูน่ารัก นี่น้องสาวผมเอง น้องแพน สวัสดีค่ะพี่นิ สวัสดีจ้าน้องแพน พี่พลพูดถึงพี่นิให้แพนฟังบ่อยๆ ดีใจที่ได้เจอนะคะ ถึงว่าเถอะ พี่พลตัดใจไม่ได้สักที มัลลิกานิ่งฟัง เธอก็เริ่มจับใจความได้ว่า นิชากรคงเป็นอดีตคนรักเก่าของธนพล ซึ่งก่อนหน้าที่นิชากรจะมา นายเสือได้มารายงานข่าวกับมัลลิกาเรียบร้อยแล้วว่า ธนพลคือลูกค้าคนสำคัญในบ่อนลับของบิดาเธอนั่นเอง เพราะพี่นี่สวยแบบนี้นี่เอง พี่ชายของแพนก็เลยตัดใจไม่ได้เสียที ขอบคุณนะคะ นิชากรยิ้มขอบคุณก่อนจะหันมาแนะนำ พลคะ นี่เอี้ยมเพื่อนนี่เองค่ะ สวัสดีครับ มัลลิกายิ้มตอบก่อนจะเอ่ยเพื่อให้ไม่เสียมารยาท เชิญนั่งก่อนค่ะ ถ้าพวกคุณไม่รังเกียจนั่งทานข้าวด้วยกันก็ได้นะคะ แพนเค้กหันมาพยักหน้าให้พี่ชาย ก่อนจะหันมาส่งยิ้มหวานให้มัลลิกา งั้นแพนขอทานข้าวด้วยคนนะคะพี่เอี้ยม เธอพูดด้วยน้ำเสียงสนิทสนม ตามสบายค่ะน้อง ธนพล ยกมือเรียกบริกรเพื่อสั่งข้าวและอาหารเพิ่ม ก่อนจะหันมาถามนิชากร นี้ เดี๋ยวผมสั่งแกงส้มกุ้งสดให้นะ นี้ชอบ พลจำได้ สั่งอะไรก็ได้ค่ะ นี้ทานได้ มัลลิกาชำเลืองตามองสองคนที่กำลังสนทนากันอยู่ ครู่หนึ่ง อาหารก็ถูกวางเต็มโต๊ะ ธนพลตักแกงส้มให้นิชากรด้วยความสุภาพ ส่วนแพนเค้กก็มองมัลลิกาตาแทบไม่กระพริบ จนคนที่ถูกมองต้องเอ่ยถาม มีอะไรติดหน้าพี่หรือเปล่าคะ น้องถึงได้จ้องขนาดนั้น เกิดมาแพนยังไม่เคยเห็นใครน่ารักเหมือนพี่เอี้ยมมาก่อน พี่เอี้ยมมีแฟนหรือยังคะ แพนเค้กจู่โจมจนมัลลิกาอดขำไม่ได้ เพราะในสายตาเธอ แพนเค้กก็เหมือนเด็กคนหนึ่ง ถึงอายุจะน้อยกว่าเธอไม่กี่ปีก็ตาม ถามทำไม จะจีบพี่หรือไง น้องสาวผมโสดนะครับ ผมรับประกันความน่ารัก ธนพลหันมาเชียร์ เพราะเขารู้ว่าน้องสาวคงชอบมัลลิกาจริงๆ เพราะปกติน้องเขาไม่เคยแสดงสีหน้าท่าทางแบบนี้กับใครมาก่อน เขาจึงต้องสนับสนุนเต็มที่ พี่เอี้ยมอนุญาตให้แพนลองจีบดูไหมคะ นิชากรเผลอวางช้อนเสียงดังเพราะจู่ๆก็ไม่สบอารมณ์กับคำพูดของแพนเค้กจนทุกคนหันมามองพร้อมกัน อิ่มแล้วเหรอนิ ชายหนุ่มเอ่ยถามเมื่อเห็นหญิงสาวรวบช้อน ค่ะ นี่ไม่ค่อยหิว นี่อยากกลับห้อง งั้น เดี๋ยวพลเดินไปส่งนะ เดี๋ยวฉันให้น้าเสือไปเป็นเพื่อน มัลลิกาพยักหน้าเรียกนายเสือที่นั่งรับประทานอาหาร และคอยสังเกตการอยู่โต๊ะข้างๆ ครับคุณหนู น้าเสือเดินไปส่งคุณนี้ที่ห้องนะคะ แล้วคุณหนูล่ะครับ เดี๋ยวแพนไปส่งก็ได้ค่ะ แพนเค้กรีบขันอาสา มัลลิกายิ้มให้อย่างเอ็นดูก่อนจะเอ่ย งั้นน้าเสือเดินขึ้นไปส่งคุณนี้ แล้วค่อยลงมาหาเอี้ยมก็ได้ค่ะ งั้นก็ได้ครับ เชิญครับคุณนี้ นิชากรขอตัวอย่างมีมารยาท แต่สีหน้าดูตึงๆ พี่ขอตัวก่อนนะคะน้องแพน ฝันดีค่ะพี่นี้ ไปกันเถอะ ผมขอเดินไปส่งด้วยคนนะครับ สามคนเดินออกจากห้องอาหาร ทิ้งให้สองสาวคุยกันอย่างสนุกสนาน เพราะความเดียงสาของแพนเค้ก จึงทำให้มัลลิกาไม่เบื่อที่จะคุย เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง มัลลิกายืนคุยกับนายเสือ ดูท่าทางจะเป็นเรื่องสำคัญ ก่อนที่มัลลิกาจะเอ่ยบางอย่าง น้าเสือจับตาดูให้ดีก็แล้วกัน ถ้าคิดว่าไม่ผิดตัว ครับคุณหนู งั้นผมขอตัวก่อน มีอะไรตะโกนดังๆ ผมพักอยู่ห้องติดกับคุณหนูนี่แหละครับ ค่ะน้าเสือ น้าไปพักเถอะเสียงคีย์การ์ดจากด้านนอก นิชากรแกล้งทำเป็นหลับ มัลลิกาเดินมาหยิบผ้าขนหนูและชุดนอน ก่อนจะเดินลับเข้าห้องน้ำไป เธอออกจากห้องน้ำด้วยชุดนอนสีครีมกางเกงขาสั้น มันสั้นเสียจนคนที่ทำเป็นหลับ แอบมองเพราะความขาวเนียน ดูดีๆแล้ว มัลลิกาสวยกว่าที่คิด เวลาอยู่ในชุดนอนเธอดูเป็นธรรมชาติ ใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์ทำให้เธอน่ามองยิ่งนัก นิชากรเผลอยิ้มด้วยความหลงไหล ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มัลลิกาหันมามองคนที่นอนหลับอยู่พอดี ยิ้มทำไม อย่ามาทำเป็นแกล้งหลับ ใครบอกให้คุณนอนบนเตียง นู่น โซฟาหนุนของคุณ